เออเชียร์ข้างหนุนก็ได้หนุนห้าร้อยจี
อ้าวพี่สตันอีกแล้ว
เชียร์หนุนห้าร้อยจีมิ้นยอมแพ้ไปเดี๋ยวพี่แบ่งให้สองร้อยห้าสิบ
แนวทางนะคะ
โอ้ ล้มมวยล้มมวย แล้วแล้วซีหลุยก็ตายครับผมจบแพ็กหนึ่งครับ
มันเป็นอะไร เป็นอะไรที่โคตรโกง
โกงไม่จะโกงยังไง
โอ้โห ยูดูยืนดิ
ยืนข้าว
คือ
ยืน
พี่เจ้าโดนไอแอมกาฆ่าครับ สวยงามสวยงาม
บรรยากาศเป็นโปรดจริง
อืม
โอ้ยหลับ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 
อ้าว
เฮ้ยฆ่าแม่ง โอ
หลับ
้
ๆโดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
โอเค
ขอนใครวะ
อุ้ยฆ่าทิ้ง
พี่
โอ้
โอ้โหกำวิ่งออกไปก่อนเหรอ
กูไม่ให้เขาฆ่าอีก เฮ้ยชักเริ่มเซ็งๆแล้ว
อ่ะ เหนื่อย
สนุกสนานเฮฮาครับ
อะไรก็ตามไล่ฆ่ากูด้วยเลย
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาลุมพี่แบงค์กันนะครับผม โอเคนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
วันนี้เรามาลุมพี่แบงค์ครับคือพี่แบงค์เขาไม่มีทางเลือกครับ คือพี่แบงค์เขาโดนเราล่อมาก่อนนะครับ
โอ้
พี่พี่แบงค์พี่แบงค์กลับกลับร่างก็ได้ครับจะได้ตายไวขึ้นนะผม
โหประเด็นคือไม่ไม่ได้ขยับ
ไม่ตายเลยตายยากแต่เย็น
ประเด็นคือไม่มีเวลาเปลี่ยนกลับมันมันมึนอยู่
นาย เอานาย อ่าครับ จบจบแค่นี้ครับผมของครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้ Behind the Scene นะครับอ่ายำพี่แบงค์ครับจบแล้วต้องยำครับ
ปิดมุมปิดมุม ยำยำทุกคลิปครับ
ยำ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 
ไปไปแล้วหนึ่งอ่ะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวตายตามครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตาย
จบครับไปหนึ่ง
แม่งไม่ให้กูด้วย
โอ้เป็นไงครับ เจอ คาตายอีกแล้ว เล็มเผือกตายไปอีกหนึ่งครับ ใช่
ประเด็นคือบล็อกหมดไง
เอ่อนี่คือการวนที่ถูกต้องนะครับผม คือวนแบบสามหูบหนึ่งครับ ไม่ต้องสนใจครับว่าใครจะได้คิวครับเราเราได้คิวอครับ
โอ้ประเด็น
และผลของการสามรุมหนึ่งครับสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีคนสามคนข้างหน้าครับยืนแล้วมีคนหนึ่งคนอยู่ข้างหลังครับ ครับผม
เร็วมาก
หน่อยครับ
สายใจมาก
อ่า
แล้ว
มามามา